ขวัญ ให้ของขวัญ ของขวัญ ให้ของขวัญ สวัสดีค่ะ ให้ดูหน่อยสิ ลุงดูหน่อย สวัสดีค่ะ ให้ลุงดูหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ หนู
เออ สวยแล้ว สวยแล้ว เออ นี่ติดอีก
เห็นไหม แม่มิ้นนะเอากับแยกแยะ แม่มิ้นขอกับแยกแยะ ยิ้มให้หน่อย ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ทำท่าดีๆ
เออ Merry Christmas.
Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas ค่ะ
เออ ไป มากินดีๆ
ไป กินดีๆ
แยกแยะดูมันใส่เสื้อ
เออ กำลังลาบไก่อยู่ครับพี่น้อง นี่ลูกฝรั่งนี่เป็นตาแพง เป็นตาแพง ตาแพงกับลูกฝรั่งนี่เห็นมั้ยเนี่ย อุ้ย ลูกคนรวยครับ กินข้าวครับ จ้ำปลาแดกครับ ลูกฝรั่ง เอมิลี่ อร่อยไหมลูก
มองกล้องแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยเนาะ เอมิลี่บอกอร่อย
สโนว์
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ นี่อยู่ไทยนานครับ อยู่ไทยโดนโดนครับเนี่ย
บ่ได้ไปอยู่เมืองนอกจักเทื่อ
เอมิลี่
บ่ได้ไปเห็นเงินโลกจักเทื่อ เมืองนอกเมืองนาน่ะ เกิดฟังอยู่เมืองนี่
กินเป็นตาแซ่บ จ้ำมันน้ำมันซุปมันไก่ ต้มไก่นี่แซ่บคัก เบิ่งพี่น้อง กินก็กินข้าวเหนียวเด้อ เดี๋ยวธรรมดาเด้นี่ เอมิลี่เนี่ย แฮป Merry Christmas กินต้มไก่ เบิ่งเอาพี่น้องครับ บ่ว่าอยู่ไสครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อสโนค่ะ ชื่อเอมิลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสโนออนโตนิโอค่ะ ชื่อเอมิลี่ออนโตนิโอค่ะ
หนูอยู่ที่ไหนคะ
อยู่โรงเรียนเซเว่นนาแกสกูลค่ะ อยู่โรงเรียนสเก็ต
พูดไม่ได้เลย
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาไปได้ไง
เอาใหม่
เอาใหม่เหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสโนออนโตนิโอค่ะ ชื่อจริงหนูชื่อสโนค่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอมิลี่ค่ะ โรงเรียนสโนออนโตนิโอค่ะ โอ๊ย
สโนเบา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอมิลี่ออนโตนิโอค่ะ
เออ
อันนี้หนูจะมา ทุยทุย
ชื่อเล่นหนูชื่ออะไร หนูชื่อเล่น
ชื่อเล่นหนูเอมิลี่ค่ะ
ไม่ใช่
น้องเอมิลี่ค่ะ
บ้าแล้ว ชื่อจริงก็เอมิลี่ ชื่อเล่นเอมิลี่เลย ชื่อเล่นหนูเหียน นี่ เพราะแข้วเหียน
นี่ค่ะ
ชื่อเล่นหนูเหียน
โอ้ เบาๆ
เพราะแข้วมันเหี้ยน
โรงเรียนหนูเซนต์โยเซฟนาแกค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ